พวกเราทีม MITH Glamourous Crazy
MITH กำลังเคซี่ ถ้าในผลงานระดับโลกนะครับ จะมีแชมป์ Point Blank International Championship 2011 ครับ
ความสนุกของเกมมีหลายองค์ประกอบครับ ทั้งภาพทั้งเสียงอย่าง Samsung Galaxy Tab ที่มีระบบการประมวลผลที่ไหลลื่นรวดเร็ว มีลำโพง 2 ด้านนะครับ แยกซ้ายขวา แล้วก็มีระบบ Sound Effect ที่สมจริง ให้เสียงที่คมชัดเก็บทุกรายละเอียดครับผม
นอกจากจะเล่นเกม action shooting racing แล้วอ่ะ ยังสามารถเล่นเกมแฟลชบนโซเชียลเน็ตเวิร์กได้อีกด้วย
เกมสำหรับผมเหมือนโลกในจินตนาการ ที่สามารถพาตัวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในโลกแห่งความบันเทิงนั้นได้ เพื่อให้ตัวเราผ่านทุกอุปสรรคในเกมได้ด้วยฝีมือของเราเองครับ
Samsung Galaxy Tab ทำให้ Hardcore Gamer อย่างเราสัมผัสประสบการณ์เกมได้อย่างเต็มที่จริงๆครับ
เร็วกว่าบน dtac 3G พร้อมข้อเสนอพิเศษจาก dtac